สวัสดีค่ะ คุณกำลังชมรายการ Click IT อยู่กับเนยเจเนเรต้าค่ะ
คุณกำลังชม Click IT กับแจ็คแบล็กแจ็คครับ
คุณกำลังชมรายการ Click IT กับชาชาค่ะ
คุณกำลังชมรายการ Click IT ค่ะ
แล้วทุกเรื่องของ IT
แล้วทุกเรื่องของ IT
และทุกเรื่องของ IT
และทุกเรื่องของ IT จะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณค่ะ
จะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณค่ะ
จะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณ
กลับเข้าสู่ช่วง Click Fun นะคะ วันนี้นะคะโบวี่จะพาคุณไปพบกับศิลปินหนุ่มมากความสามารถนะคะร้องเพลงเพราะแต่งเพลงเองด้วยนะคะ และเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เขาหยิบกีตาร์ขึ้นมาเล่นแล้วก็ร้องเพลงนะคะ โอ้โห สาวๆนี้เป็นต้องละลายกันเกือบทุกคนเลยค่ะ และเขาก็มาถึงแล้วอยู่ตรงนี้ค่ะ โหยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะว่านธนกฤษค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่คือกำลังทำอะไรคะ แต่งเพลง
ตีเทนนิสมั้งครับ
ทำไมไม่เห็นเขียนอะไรไหนแต่งเพลงแล้วมันไม่มีอะไรสัก
แหม แต่งในใจก่อนแล้วคิดออกค่อยเขียนทีหลังโธ่แม่คุณได้ขนาดนี้แล้วก็
ตัว อ๋อ อ๋อ นี่บอกปกตินี่ว่านแต่งเพลงเองทุกเพลงเลยใช่ไหมคะ
ครับ แต่งเองครับ
ทุกเพลงแต่งเองเลย ซึ่งเพลงล่าสุดซิงเกิลล่าสุดที่ออกมาก็คือเพลง
หอมปากหอมคอ
หอมปากหอมคอ
ใช่
ชื่อก็แหนเนื้อเพลงก็แหน
ก็ มันก็ดูล่อแหลมดีนะ
<laughs> คือแบบว่า style ของว่านจะเป็นอย่างนี้นะแบบ ชื่อเพลงจะมีแบบมีเอกลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เนื้อเพลงบางทีก็จะแต่งออกมาได้แบบ
อืม เกี่ยวบ้างไม่เกี่ยวบ้าง
เกี่ยวบ้างไม่เกี่ยวบ้างแต่ก็ทำมาเกี่ยวจนได้อะอย่างเช่นอันนี้หอมปากหอมคอ
เขาเรียกว่าแถหรือเปล่าอย่างนี้
ถูกต้องก็มีอะไร
ครับ คือหอมปากหอมคอ
ไวยทองลำลึก
ใช่ครับ
ระยะปลอดภัยอย่างเงี้ยโหชื่อแบบหวาดเสียวอะไรอย่างเงี้ยคือ
ครับ คุณฟังเพลงผมเหรอเนี่ย ผมขอบคุณมากเลยนะ
<laughs> ไม่เป็นไรกันเองลูกกันเองนะกันเอง
ถ้าคุณไม่ฟังก็ไม่มีใครฟังแล้วในประเทศไทยของเราเนี่ย
<laughs> แล้วแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงของคุณเนี่ยมันมาจากไหนกับการคิดชื่อเพลงกับเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ มันมีจากทั้งชีวิตจริงด้วยครับ แล้วก็จากชีวิตคนอื่นที่เราเจอในชีวิตคนรอบข้างชีวิตทีมงานชีวิตช่างเนี่ยแต่งหน้าเราดูชีวิตเขาแล้วก็อันไหนมันมีมุมน่าสนใจเราก็เก็บมาเป็นชื่อเพลงก็ได้หรือเป็นเรื่องราวในเพลง
อืม คุณว่าช่วยเล่านิดนึงว่าเนื้อเพลงของเพลงหอมปากหอมคอเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเนื้อหายังไงกันแน่
มันอย่างนี้ครับ
ค่ะ
คือผู้ชายคนเดิมที่ร้องเพลงระยะปลอดภัยที่ร้องเพลงอยู่บำรุงเนี่ยเมื่อก่อนเขาพยายามจะเอามือไปแตะหน้าผากพยายามจะนวดไหล่อะไรก็ตาม แต่วันนี้เขาเริ่มโตขึ้น เขาพยายามจะบอกว่าความรักที่มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยมันดูน่าจะแข็งแรงกว่า
อื
คือเราค่อยๆรักกันแบบหอมปากหอมคอน่าจะดีกว่า
ม อื
เป็นอย่างนั้นโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นนิดหน่อย
ม แล้วมีงานไหนที่อยากทำอีกบ้างคะทำเกือบหมดแล้วอะ
จริงๆอยากจะเป็นพิธีกรรายการนี้ฮะซึ่งก็เมื่อกี้คุยกับทีมงานแล้วเหมือนกันว่าจะมีการเปลี่ยนด้วย
ไม่ได้ แล้วคุณมีอะไรที่อยากจะทำอีกบ้างคะธุรกิจใช่ไหม
อยากทำเพลงให้คนอื่นแบบที่ไม่ต้องแบบผมอยู่ข้างหลังอย่างเดียว
เป็นโปรดิวเซอร์เหรอ
ใช่
ทำเบื้องหลังใช่ไหมคะ
ทำเบื้องหลังอยู่ห้องอัดแล้วก็มีชื่อในปกเขาสักนิดหนึ่ง
อืมแนวแนว
แนวไหน
เดี๋ยว
แนวแบบ หล่อตลกสกปรกนิดหน่อย
<laughs> ปกติคุณว่าเป็นคนไฮเทคไหม
ผมมาครับ
อืม
ไฮเทค
ยังไงอะ
ผมว่าผมไฮเทคกว่าคุณเยอะอะ
ยังไงอะ
ก็ผมรู้สึกว่าผมเปิดรับเทคโนโลยีใหม่เข้ามา
จุดนี้แรงจริง
บ่อยๆแล้วก็ผมรู้สึกว่าการที่เราได้เอาแบบสิ่งใหม่ๆแบบที่มันเป็นไฮเทคไฮเทคเข้ามาทำงาน
อย่างเช่นขอตัวอย่าง
สนุก คงเกี่ยวกับเรื่องของเสียงนะครับเคยเห็นแบบตอนนี้ที่ต่างประเทศเขาใช้กันแหละคือเวลา
ค่ะ
sound check บนเวทีเนี่ย
อือฮึ
คือไม่ต้องสื่อสารกับทาง sound engineer ตรงที่บอร์ดมิกเซอร์แล้วอะคือเราปรับตรง
ค่ะ
ใน control ของเราได้เลยแล้วมันจะเป็น wireless
อ๋อ
เออแล้วมันดีมากคือแบบเช็คเช็คเช็คทัวร์ทูทูเช็คเช็คอ่าเช็คทูเช็คเช็คให้ให้เนี่ยเราปรับตรงนี้คือแบบเอ้ยจบตรงนี้เลยจบที่เราเลย
เรายังมีนิตยสารนะคะ My Mobile แล้วก็ My Tablet แล้วก็ Notebook Plus นะคะ เอาไว้ไป update เรื่องของ IT กันค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาล่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณมากจริงๆแล้ว ขอบคุณมากนะคะ
คุณโบขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
และตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการ Click IT แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากดูรายการย้อนหลัง หรือว่าอยากจะพูดคุยกับเรานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ IT เนี่ยก็เข้ามาได้ที่แฟนเพจของเราที่ขึ้นข้างล่างนี้เลยค่ะ เข้ามาช่วยคลิกไลค์กันเยอะๆนะคะ ที่สำคัญวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูล IT ดีนะคะ จากนิตยสาร My Mobile และ My Tablet และนิตยสาร Notebook Plus นะคะ แล้วก็ยังมีเว็บไซต์ www.2bmen.com และ www.notebook888.com ด้วยค่ะ และอย่าลืมติดตามเกมสนุกๆลุ้นรับของรางวัลช่วงท้ายรายการนะคะ วันนี้พิเศษถ้าเข้าไปเล่นเกมใน Facebook นะคะ ก็จะได้บิ๊กกีตาร์ของคุณว่านด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะก่อนจากกันนะคะ เวลายังเหลือนิดนึงนะคะ เราจะขอให้คุณว่านเนี่ยช่วยเล่นเพลงให้เราฟังหน่อยค่ะ ได้ไหมคะ
อยากชวนให้เธอมาหอมปากหอมคอและนั่นมันคือความรักที่ฉันต้องการก็ยังไม่เชื่อว่าฉันจะทนได้นานเมื่อยังไม่ลองจะรู้ได้ไงว่าอันที่จริงไอ้การหอมปากหอมคอที่อยู่
Click IT ค้นหาพิธีกรหน้าใหม่ประดับวงการ ส่งประวัติของคุณมาที่ clickit@drago2009.com นะคะ
เพียงคุณผู้ชมร่วมส่งความประทับใจกับเจ้าแอปพลิเคชัน AIS Music Store มาที่แฟนเพจรายการ ก็จะได้ลุ้นรับ Samsung Galaxy S2 ไปเลยค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ ส่งคำตอบของคุณมาที่ 422-1442 10 ท่านแรกที่ตอบถูกใจทีมงาน จะได้รับนิตยสาร My Mobile และ My Tablet ไปเลยค่ะ คือตอนแรกพอเข้ามาก็อยู่ AF ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ล่าสุดเปลี่ยนบ้านมาอยู่กับ
ใช่ เปลี่ยนแล้วครับ
GMMA ใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะการทำงานที่นี่
ใช่ครับ จริงๆกับทาง GMMA นี่ก็จริงๆคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับกับทางทีมงานกับทางแบบพี่ๆหลายคนอย่างเงี้ย
อินเทอร์เน็ต TV คือโทรทัศน์ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตบนหน้าจอได้ค่ะ